ตอนนี้อยู่ที่สวนสงฆ์ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วันนี้ท่านเมตตา สักลงยันต์ให้ลูกศิษย์นะครับ99 คนครับ
เดินไปดูหน้าเดินไปดูหน้าคน
ครับ <laughs> อันนี้เสียหนุ่มจากบัวขาวนะครับ <laughs> รับอักขระก่อนนะครับครบทุกท่านแล้วหลวงปู่จะสวดครอบให้ครั้งเดียว น่าจะหัวค่ำนะครับกว่าจะครบ ตอนนี้ช่างสักประมาณสักเกือบ20 ชีวิตนะครับ สักตามคิวครับ ที่สวนสงฆ์วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้เป็นวันครบ อะไรนะ สิริอายุ ครบ76 ปีนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นงานบุญใหญ่นะครับแต่วันนี้คือ จะสักลงยันครอบยันให้กับศิษย์นะครับ สวนสงฆ์วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ